น้ำลงแล้วค่ะตอนนี้น้ำมันระบายไม่ทันหน้ากันแบบนี้นะอุตส่าห์บอกแม่ FC ว่าถังยังไม่นอนเนี่ย คอกเปียกไหมครึ่งหนึ่งค่ะ
ไม่ครึ่งเลยท่วมเลยวันเนี้ย
<laughs>
ถึงเนี่ย
แต่น้ำลงแล้วค่ะตอนนี้น้ำมันระบายไม่ทัน ดินไปมา <laughs> โอ้ยลีลาได้อีกนานเลยแม่ กว่าจะได้นอนหามุมไม่ได้สักที ดุกดิกดุกดิกถังถัง น้ำท่วมใช่ค่ะฝนตกหนักมากพอดีน้ำมันระบายไม่ทัน ถังถังชอบเลยทีนี้กลางวันเลยไม่นอนทั้งวันเลย นึกว่าจะไม่หยุดให้ซะแล้ว ระวังไม่สบายกันด้วยนะคะภาษาแม่จิ๊บขอบคุณค่ะ ถ้าฝนไม่เท่าไหร่แม่แต่ว่ายุงเยอะมาก ดูท่าสิ ขอบคุณของขวัญด้วยนะคะ เอาสักทีเถอะลูก <laughs> ท่ากบมาแล้ว อีกนิดเดียวจะมุดดินหนีแล้วแม่ ไม่ได้ที่สักที กี่เดือน3 เดือนค่ะ กิ้งไปกิ้งมาเจ้าอ้วนรถถังน่ารัก ไม่รู้ง่วงจริงหรือยังอยากเล่นอยู่ น่าจะยังอยากเล่นอยู่นะคะตาโตเชียว น่ารักจังขอบคุณค่ะ เอาสักทีเถอะลูก ช้างน้อยชื่ออะไรครับชื่อน้องมิ่งขวัญค่ะชื่อเล่นน้องรถถัง มันเป็นยังไงหนาวไหม หนูหนาวไหม ไม่หนาวหรอก รู้ไหมแม่มาดู <laughs> ฝืนอีกหน่อยแล้วกัน แต่ช่วงเย็นนอนไปนานเลย ช่วงเย็นก็นอนนาน ช่วงที่เขาเลิกงานมา ทางนอนไปสักพักเลย น่าจะยังไม่ง่วง เอาไง เอาไงไอ้เต้า อืม อืม ถังช้างสวัสดีแม่นุชค่ะ อาการมันเป็นยังไงลูก หืม น่ารัก ขอบคุณค่ะ เอา ไอ้รถไถ ไอ้รถไถ วันนี้จะเป็นรถไถเหรอ เหรอ หนูจะเป็นรถไถเหรอ ดูทำตาเลือกใส่ อ่ะนอน นอนงั้นนอน ไม่หลอกใช่ป่ะ ถังง่วงแล้วไม่ได้สระผมให้แม่จิ๋ว แม่ไม่นอนทั้งวันเลย ฝนตกแรงแล้วน้ำมันระบายไม่ทัน ขึ้นมาถึงคอก เนี่ย ไอตัวเล็กก็เล่นน้ำทั้งวันเลย ไม่